คนเฒ่าคนแก่เล่าว่า เรื่องนี้เริ่มจากเรือนหลังหนึ่ง
ที่หลังวัดใต้ มีเรือนไม้หลังหนึ่งร้างอยู่มานาน ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เรื่องมันเริ่มขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน
อิน ชายหนุ่มที่รักกานดายิ่งกว่าอะไร แม้จะถูกครอบครัวกีดกัน เขาก็ยังสร้างเรือนหลังเล็กหลังวัด เพื่อใช้เป็นเรือนหอของพวกเขา
วันที่ 16 ตุลา อินนัดกานดาให้ไปที่นั่น แต่งชุดเจ้าสาวมารอเขา
กานดานั่งรอทั้งคืน เธอจ้องประตูทุกชั่วโมง แต่เขาไม่เคยมาถึง ตั้งแต่คืนนั้น เธอก็หายไป
หลายปีต่อมา ตอนที่เขารื้อเรือนหลังนั้น ใต้ถุน พวกเขาพบร่างหนึ่งกับผ้าขาวม้าเก่า คืออิน เขามาถึงแล้ว แต่แค่ไม่ทัน และว่ากันว่าทุกคืน 16 ตุลา เธอยังคงนั่งรอในเรือนเดิม แม้ไม่มีใครได้ยินเสียงเธออีกแล้ว